ฉันก็คงไม่ใช่ผู้ชายที่เธอเคยคาดไว้ฝันที่เราได้เจอมันคงไม่เหมือนที่เธอเคยวาดไว้ที่นะฟ้าเป็นผู้ชายธรรมดาแต่
ที่ดิน ที่มีสภาพเป็น ภูเขา หรือดอย สูงเนี่ยครับ หรือเป็นเนินเนี่ย จะสามารถออกโฉนดได้ต้องมีความ
บ้านเราไปวัดพาไปว่าหลายคนที่คิดมันจะคิดจินตนาไม่มีเธอไม่มี
ลาดชันไม่เกิน 35% นะครับ
เจรจา
ทีนี้ถ้าความลาดชันเกิน 35 องศา 35% เนี่ยก็ไม่สามารถออกโฉนดได้ ฉะนั้น หากจะออกโฉนดได้ต้องเป็นที่ดินที่มีก่อน ประกาศใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน ประมาณ1 ธันวานะ2497โน่นเลยนะครับ วิธีเดียวที่เราจะออกโฉนดได้ก็ต้องให้มีความลาดชัน ไม่เกิน 35% นะ 35 องศา หรือไม่งั้นก็ต้องไปแก้ไขโฉนดกันนะแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดินกัน ให้สามารถออกโฉนดได้แม้ที่ดินนั้นมีความลาดชันเกิน 35% หรือ 35 องศานะครับไม่งั้นเราก็จะออกไม่ได้เหนือใต้ออกตก นะ จะออกไม่ได้เลยเป็นดอยหมดนะครับ